ก็ปกตินะไม่มีอะไรนะก็ทำอย่างนี้มาจะสิบปีแล้วมั้งครับใช่ไหมผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันแบบณตอนนี้ผมว่าก็ happy ดีแล้วนะถ้านะตอนนี้ผมคิดว่าคงยังใช่เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่ามันความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ดีมากใช่ผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสี่ยงทำไม
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ศิลปินดาราเนี่ยหลายคู่นะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเขาพบเจอประสบรักกันเนี่ยจากกองเชียร์
จ้ะ อืมก็จริง
แล้วก็จากทำงานร่วมกัน
ใช
เธอเธอเคยห่วั่นไหวบ้างไหมเวลาเธอถ่ายงานหรือถ่ายละครกับนักแสดงผู้ชายด้วยกัน
ก็ไม่นะไม่นะแต่ว่ามีตอนที่แบบว่าไปอะไรนะเรียน acting อะไรอย่างเงี้ยจะมีเขินๆน้องคนนึงที่ไปเรียนกับพี่ชายนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบว่าเออเราจะแบบไปปิ๊งเขาหรืออะไรขนาดนั้นไงแต่ว่ามันเขาเรียกว่าเข้าถึงอารมณ์เนาะ
เออ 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 เออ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  อ่ะ ใช่แต่ละครบางเรื่องอ่ะเขาใช้เวลาถ่ายทำกันร่วมปีพอร่วมปีปุ๊บพระเอกนางเอกต้องอยู่ด้วยกันตลอดทั้งเวิร์กช็อปทั้งอะไรเนี่ย่
จริง นาน ใช
ก็บางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรอก
ใช
แต่บางค่นบางคู่เนี่ยก็จะมีการคิดกันแน่นอนเหมือนคู่นี้เลยหลายคนก็เชียร์นะคุณพีชพชรกับเก้าสุภัสสราเนี่ยแต่ล่าสุดพีชก็ยืนยันบอกว่าเป็นแค่เพื่อนนะครับ
อืม เออ อ่า
ตอนนี้ยังไงก็ลุ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวเราลองไปฟังน้อง่พีชให้สัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
ใช
ก็ปกตินะไม่มีอะไรนะก็ทำอย่างนี้มาจะสิบปีแล้วมั้งครับใช่ไหมผมผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันแบบณตอนนี้ผมว่าก็ happy ดีแล้วนะถ้านะตอนนี้ผมคิดว่าคงยังใช่เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่ามันความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ดีมากใช่ผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสี่ยงทำไมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบมันจะ
เสียงเสียง
หมายถึงว่าไม่รู้เหมือนกันผมแค่รู้สึกว่าเออก็ทำงานด้วยกัน happy เป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ happy มากแล้วแล้วก็ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะเออผมรู้สึกว่าตัวผมเองก็อยู่อย่างนี้ก็ happy ดีแล้วคือผมมองว่าทุกอย่างในโลกนี้มันมีความเป็นไปได้หมดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่ามันแล้วแต่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าไปถึงจุดที่คิดว่าไม่มีสเปคไปแล้วเพราะคิดว่ามันมีแล้วมันก็จะได้ไม่ค่อยตรงไงนึกออกป่ะมันแบบเรามันไม่ใช่เรื่องของภายนอกแล้วอะผมว่ามันเป็นแบบไปเรื่อยๆมันจะเป็นเรื่องแบบนิสัยมากกว่าถ้าทุกวันนี้ก็
อ๋อ
happy ดีโสดอย่างนี้แหละ
โสดนะ
ใช่ครับผมอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วชอบรู้สึกค้นพบว่าตัวเองอยู่อย่างเงี้ย happy
อยู่เป็นโสดแล้วมันดี
ดีไม่ไม่ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาที่มันโอเคก็อาจจะ work ไงแต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่เรารู้สึกว่าฉันน่าจะลองดูนะไม่ไม่ผมก็แล้วแต่เลยถ้าเขา happy ก็ก็โอเค <laughs>
โอเคโอเค
ไม่ได้ขัดอะไร
ไม่ได้ขัดแฟนๆนะ
ครับ
เออเขาน่ารักนะเอาจริงๆคู่เนี้ยต่อให้แบบว่าอะเคมีเข้ากันพูดง่ายๆว่าเคมีเข้ากันแต่ว่าเราก็ชอบนะแบบว่าด้วยความที่เคมีเข้ากันมากๆเหมือนไอ้นี่ไงนางเอกพระเอกเกาหลีอะที่เขาเล่นกันบ่อยๆเงี้ยจนเขาแบบแต่งงานกันจริงๆก็ม
เป็นไงล่ะ ใช่ อืม เออ นี่ไงนายใบเฟิร์นไง
ี ใช่นายใบเฟิร์นก็เหมือนกันเล่นด้วยกันจนเป็นเป็นแฟนกันจริงๆคู่นี้ก็เหมือนกันนะตอนเนี้ยเออรอลุ้นอาจจะแบบ
อ่าอย่างเงี้ย รอลุ้น แต่พีทบอกแล้วว่ายังลุ้นไม่ขึ้น
เออยังลุ้นไม่ขึ้นแต่
เออแต่เขาบอกนะ
ไลฟ์สไตล์เขาคล้ายกันอยู่นะสองคนเนี้ย
ใช่เซอร์เซอร์แต่ดูดีรูปหล่อไฮโซแต่ขำพีชพชรามากเลยที่เขาบอกบ้านเขาด้วยความรวยอ่ะแล้วที่อยู่ชั้นสูงสุดของห้างอ่ะนะครับเวลาจะเข้าห้องน้ำอ่ะก็ไม่ชอบเข้าห้องน้ำสาธารณะทั่วไป
อืมใช่ใช่ ใช่ เออ ใช
ก็ต้องขึ้นไป
่ ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนแล้วบางทีลิฟต์ก็กว่าจะถึงนะ
เออ เอ็นด
เอ็นดูเอ็นดูอันนี้ก็เป็นกำลังใจนะครับเชียร์คุณพีทกับคุณเก้าก็มาลุ้นกันต่อไปว่าคู่นี้จะยังไงจะเป็นยังไงนะครับ
ู เอ อ จะเป็นยังไงใช่ค่ะ